มาครับวันนี้ มีรายการซ่อมอีกแล้วนะครับเป็นปั้มน้ำ รุ่น EP ครับ EP 255นะครับ นะจุดที่มันรั่วตอนแรกๆก็หาตั้งนานนะครับว่ามันรั่วตรงไหนปั๊มมันร้อง เดินดูทั้งระบบที่บ้านไม่มีนะครับวันนี้เจอแล้ว นะน่าจะเป็นตัวนี้ครับ เดี๋ยวต้องถอดตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็จุดที่รั่วจะเป็นตรงนี้แล้วก็มี ตรงนี้น่าจะมีโอริงอีกตัวนะมันรั่วนะครับมันมีน้ำไหลตรงนี้ด้วย นะครับ เดี๋ยวผมกำลังสั่งซื้อ นะสั่งซื้อซีลข้างในมาเปลี่ยนนะครับน่าจะไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าเปลี่ยนยังไงหลังจากคลิปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต้องถอดหาประแปะหา หัวประแจถอดมันนะครับ ก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับประมาณ6ตัว5หรือ6ตัวเนี่ยครับเดี๋ยวรออะไรมาก่อนเดี๋ยวจะถ่ายวีดีโอต่อให้นะครับ สินค้าของที่สั่งมาเปลี่ยนเป็นโอริงได้แล้วนะครับ ได้แล้วเป็น ครบเซตเลยนะครับ โมเดล EP 255นะครับมีทั้งหมด12ชิ้นนะครับ12ชิ้นเลยเดี๋ยวจะเปลี่ยน เดี๋ยวขออนุญาต ไม่ถนัดถือกล้องเองด้วย เนี่ยนะครับ12ชิ้น มีน่าจะครบแต่ไม่รู้ว่ามันจะเสียงหมดกี่ตัว นะครับ เดี๋ยว แกะมาดูกัน นะดูแล้วน่าจะเปลี่ยนอย่างน้อยมีสัก3หรือ4ชิ้นเนี่ยนะครับ เห็นไหมมันยังหยดอยู่นะเดี๋ยววันนี้จะแกะทั้งหมด ดูแล้วมันจะต้องใช้เบอร์10นะครับ นะ10ผมเตรียมอุปกรณ์มาแล้ว นะครับเดี๋ยวจะถ่ายทำให้เพื่อนดูตามที่สามารถตั้งกล้องได้แล้วกันนะครับ มาดูกันครับแล้วก็ วาล์ว มันมีปัญหาอย่างนี้ก็ทำให้วาล์วมันทำงานไม่หยุดนะ เวลาเปิดนะครับโอเค ก่อนอื่นเลยเราต้องดูไฟอันนี้มันไม่เป็นไรนะครับผมดึงปั๊มออกแล้วนะครับดูเรื่องไฟก่อนอันนี้เป็นสายสว่านนะครับแล้วก็ปิดน้ำนะปิดวาล์วน้ำเข้าให้เรียบร้อยจะได้ไม่พุ่งกระเด็นนะครับ เรื่องน้ำเรื่องไฟให้ confirm ว่ามันไม่มาแล้วนะ ให้ดีอีกตัวหนึ่งวาล์วที่บ้านด้วย วาล์วตัวน้ำเข้าบ้าน นะครับ ไม่ให้มันมีน้ำอยู่นะในระบบ โอเคปะตามกันต่อ นะผมต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับกล้องกัน กลับกล้องตัวไหนวะ มาก ขาดเลยเชี่ย โอ้ยเสียดาย ขาดซะงั้น โอ้ยนี่คือข้อเสีย น็อตขาดงานเข้า เดี๋ยวต้องแก้นะมีน็อตขาดตัวด้วยนะ ใช้แรงไปหน่อย โอ้ยงานเข้า งานช้างเข้าแล้ว ขันมือดีกว่านะใช้ไฟฟ้าแล้วอาจจะขาดได้ครับ ตลาดเมื่อกี้เผอิญ รีบเอาเร็วไปหน่อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เอาเปิดวาล์วน้ำออกหน่อยนะครับเปิดนั้นตัวนี้ระบายออกนิดนึงน้ำ นะครับ ให้ไม่มีแรงดันน้ำนะครับ หัวหายขันกลับไปเหมือนเดิม ถอดออกมาแล้วครับ ถอดออกมาแล้วมีตัวนี้ซีลตัวหนึ่งนะ ซีลรูปทรงหน้าตานี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วตรงนี้ก็ ทากาวด้วยนะเนี่ย มีโอลิงหรือเปล่าไม่รู้ นะครับเดี๋ยวดูข้างในอีกตัว ตัวนี้ไม่มีซีลน่าจะอยู่ตัวนี้เนี่ยด้วยตัวที่ถอดออกมานะครับ ตัวที่ถอดซีลอยู่ตรงนี้ นะซีลมันอยู่ตัวติดตรงนี้ตัวตรงนี้ก็มีตัวนะครับตรงนี้มี ติดอยู่ตรงนี้นะของเก่ามันตัวนี้มันติดตัวนี้ก็มีแต่ติดอยู่ที่ตัวนี้นะครับ นี่ไงเนี่ยอยู่ที่ตัวนี้ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็น ใช้เป็นกาวเหรอ เหมือนเป็นกาวเลยอะ ถ้าเป็นกาวนี่สงสัยมันต้องใช้ตัว อะไรล่ะ ล็อกไทสักอย่างนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับไม่แน่ใจ อ๋อมัน มีโอลิงตรงนี้ตัวด้วยนะเนี่ยมีโอลิงตรงนี้ตัวนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวต้องแกะตรงนี้ด้วยนะครับทั้งหมด1ตัว2ตัว3ตัวเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวจัดการกันโอเค เดี๋ยวผมจะ ล้างทำความสะอาด แล้วก็เปลี่ยนโอลิงตัวนี้นะครับ เปลี่ยนโอลิงที่ให้มาตรงนี้ โอลิงนี่ครับ เนี่ยเซตนี้นะครับ แต่ถ้ามาใช้หมด3ตัวอย่าดูตรงกับตัวไหนบ้าง เบื้องต้นจะใช้ทั้งหมดตัวนี้กับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่จะเปลี่ยนนะครับ ส่วนตรงนี้คือตัวนี้นะครับ นะแล้วก็โอลิงตัวนี้ไม่มีนะเพราะว่ามันเป็นยางซีลยาง เขาเรียกคอมมอนรุ่นอื่นด้วยนะครับก็เลยไม่ได้ใช้บางตัวนะ ก็จะมีตัวนี้สองนับแปนตัวนี้อยู่ตรงนี้ก็คือมันไม่รั่วผมก็ยังไม่เปลี่ยนนะ ผมเปลี่ยนตามอาการเท่านั้นก่อนนะครับโอเค ผมเอา กระดาษแห้งนะสำลีเช็ด นะไม่ใช่กระดาษนะแห้งเช็ด ทำความสะอาดตามร่องมาแล้วนะครับ ตามร่องเราจะใส่จาระบีชุดใหม่เข้าไปนะไม่ใช่ซีลชุดใหม่เข้าไป ตรงนี้ก็จะใส่ โอลิงเข้าไปแต่ก่อนอื่นผมจะเอาจาระบีเนี่ยทาเคลือบ ตัวซีลไปด้วยนิดนึงนะเคลือบมันเพื่อว่า เวลามันอยู่ในเนี้ยนะมันก็จะช่วยเพิ่มตัว texture มันตัว ผิวสัมผัสให้มันสนิทกว่าเดิมนะครับแล้วก็ยืดอายุ ตัวซีลด้วยนะครับเป็นน้ำมันจาระบีทนความร้อนอยู่นะครับ ก็ขั้นตอนนี้ผมไม่สะดวกใจใช้โทรศัพท์2มือนะครับใช้โทรศัพท์มือหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวผมถ่ายดูหลังจากทำเสร็จแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนประกอบเลย ครับเปลี่ยนเสร็จเป็นอันเรียบร้อยนะครับ เปิดสายและเปิดปั๊มแล้วนะครับ <coughs> ก็ ระยะยาวอาจจะมีต้องแก้ไขตรงนี้ด้วยก็ติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะครับก็เป็นว่าใช้ได้ครับ